เมื่อเมื่อปีที่แล้วใบตอนนี้ก็ใบไม่ดีเนาะเนี่ยมาดีหมดเลยเนี่ยปีที่แล้วอ่ะตอนนี้ใบก็ไม่สวย
เหรอ
แต่มาปีนี้ใช้แมกม่าลาวาใบสวยขึ้น
ครับ ครับ
ใบสวยหมดเนี่ยใช่
ไม่น่าเชื่อนะ
มันจะงองแงงงองแงงเนาะ
สภาพมันหนักประมาณไหนครับผม
มัน
ต้นเนี้ยฮะ
มันก็ไม่เลวร้ายสักเกอะเหลือเกินเนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ ไม่งามเหมือนต้นอื่นเขาไง
อ๋อครับ
เออแล้วพอมาใช่เนี่ยเห็นไหมใบขึ้นทันทีเลยเนี่ย
ถ้าเทียบกับต้นอื่นก็เริ่มใกล้เคียงแล้วนะ
ใช่ใช่มันใกล้เคียงหมดเลย
ใช่ ต้นข้างหลังนี่โอ้โห
มีจนเนี่ยโตมโตมก็หมดเลย
เนี่ยพี่
ไหนต้นไหนที่โทรมกว่าเพื่อน
เนี่ยจากต้นเนี่ยที่ว่าเป็นน่ะแล้วใบเต็มเลยเนี่ย
ต้นนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่ ใบเขียวใบเต็มแล้วเนี่ย
อ๋อมีรอยของก้านธูปเหลืออยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ใบมันเริ่มยอดเริ่มแตกออกมาใบเริ่มเขียว
ใช่
นี่แล้วต้นนี้ว่าเป็นการถูก
เออนี่แหละ
ไม่เห็นมีอาการเท่าไหร่เลย
โอ้ยตอนนั้นยิงฟนี่
มันมันเหลืองกว่านี้อีก
เหรอ
ของเก่ายังเหลือเนี่ย
โอ้ อันนี้ กิ่งที่เป็นก้านธูปหักอย่างนี้เลยเนาะ โอ้แสดงว่าฟื้นจริงๆ
ฟื้นฟื้นยอมรับเลยว่าฟื้นเยอะ
ดูเหมือน ดูใบเหมือนปกติเลยนะตอนนี้ ใบก็ใหญ่หนามากเลย
ไปเรื่องปกติ
ฤดูกาลหน้าทันเพื่อนแน่นอน
ใช่
โอ้นี้ อันเดิมที่เป็นก้านธูป จับก็หักเลย
นะเอามาปลูกใหม่ปีเดียวนะ สุดหัวยันมือ
โอ้ต้นนั้นละปีเดียวเหรอฮะ
ปีเดียว
ฉีดแมกม่าลาวาไปด้วยเลยด้วยกันเลย
ใช่
โอ้โห ต้น ก็เริ่มสูงเม็ดครึ่งแล้วนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นขั้นถูกนั่นนี่
ใช่
ฟื้นคืน
โอ้ยตอนนั้นน่ะเนาะที่ยังไม่ได้ใช่อ่ะพี่
มะละกอมันเข้าไป
มันจะเหลือง
ยันโคนไง
รากมะละกอเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนปลูกมะละกอหมดเลยไง